Behöva mamma.
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อสาวธาตุพนม
Mm.
ในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ อากาศดีมาเบิ่งเด็กน้อยมาเบิ่งหลานไส้พี่น้อง มาเบิ่งหลานไส้เล่นอ่าเล่นแข่งฟุตบอลกับไอ้ กับอีกเอ่อจังหวัดหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะปะทะกัน ซึ่งสาวธาตุก็ได้มาลงคลิปให้เบิ่งพากันขับรถมาข้างในนี่ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยพากันหลง ลงหน้าลงหลังเลี้ยวหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่จนมาพ้อ
Ja, den
สวัสดีครับสวยๆยังลูกสวัสดีครับยังไง โอ้น้องเดนิสบอกว่าเขาใส่เสื้อเล่นฟุตบอลนะครับผม กางเกงด้วยเหรอ number ten number ten
Jen,
yeah yeah รองเท้าไม่ถูกต้องนะลูกเพราะมันร้อนใส่รองเท้า สวัสดีครับลุงป้าเอาสวยๆหน่อยสิสวัสดีครับยังไง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ใกล้รถเด้อ alarm บูว้าว alarm ลูก alarm
Yam.
Alarm ja ikke bra เออบุญนี่เออนะ ikkeน้ำมาบินลันเดนดำพา alarm
Ja. I und Ölen.
Ja แคนดูสวัสดีครับสวยๆที่แม่สอนยังไงสวัสดีครับเอามือขึ้นด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับมือที่ทำยังไง สวัสดีครับ
ใจครับ
น้องเดนิสทำมือด้วยลูกสวัสดีครับผม
ใจ ครับ เออ ก็จะรีเมียน
โอ้ย เนี่ยซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องสาวธาตุใส่เบิง ทั้งทั้งทั้งนี่เล่นฟุตบอลสนามฟุตบอล
Mama, mama, elko.
ยานายนายมาเว้นแต่ซัสตาแคนโกแม่ ทางนี้สิเป็นสนามฟุตบอลที่เขาเจ้าเชียร์กันเห็นบ่มองเพิ่นนั่งนะพี่น้องเต็มอยู่ทั้งผุนเนาะจ้ะแต่โซนทั้งพี่ก็จอดรถแล้วก็ หลายๆท่านเพิ่นก็สิพาลูกเต้า
Bảo.
เป็นครอบครัวเป็น family มาเล่นน้ำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ย
Nè.
เนี่ย เนี่ย งามสวยงามเด้อพี่น้องเนาะ
Mama.
อืม
Jag kan inte
อืม
mamma. Det bra.
มึงแน่พี่น้องเด็กหน่อยคันฝรั่งเล่นน้ำวันไหนอีเกียระซันอีกิโลบอัช โชโชยันตะบาดานะยันตะบาดาโอ
Hä?
โซบรอ
Jag bara mamma.
อืม โพนโพนโพนแห้งไก่โพนโพน
Mamma så. Och mamma så.
โพนพี่น้องเด็กน้อยเล่นไก่ไก่
Och pappa så.
โผสามสี่คนโผโอ้โผ ภาพมุมไก่เด้อพี่น้องเนาะ
Och så.
กล้องจะสั่นบ่แม่นเซลฟี่
Mamma så.
อืมครั้งแรกที่เข้ามานี่เด้อพี่น้องครับ พากันหลงว่าสั่น ข้างหุ่นก็งามพี่น้อง คู่ฮักคู่นี้กับเพิ่นนะส้มวิวขนาด น่าจะพี่น้องโอ้สองคนนั้นสามคนนั้นแห่งอยู่ไกลพี่น้องเขาเจ้าสิข้ามเกาะไปพุ่นได้เนี่ย ฮะ สี่คนเขาเจ้าย่างข้ามไปผู้พี่น้องเบิ้ง พากันข้ามไป ตอนนี้น้ำมันลงพี่น้องบัดน้ำขึ้นสิมาพากันมาได้บ่บ่มีเรือเด้อนั่น มาจ้ะ สาวถาสิเฮ็ดคลิปให้ไหนแต่อีกเยอะๆนะเอ้ยก็ สาวถากะสิเฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันจักประมาณสัก เฮ็ดหยังอันนี้นะเฮ็ดหยังออกเฮ็ดได้เนี่ยพี่น้องเฮ็ดแห้ง บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้องบ่ บ่เห็นซ้ำเขาเจ้าเล่น คนเชียร์หลายอยู่เด้พี่น้อง ได้มิสฟชิกตีบินนะลูก เพิ่นว่าตะคำมา เขาเจ้านั่งเชียร์กันแต่ละฝั่งเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิ เป็น เดี๋ยวว่าแม่บังคับ ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง โอเค มา คำ คำ ร้านไส้ใส่เสื้อสีเขียวเป็นเป็นมือโกด้วยจ้ะพี่น้องนะสาธาสีส้มให้เบิ่งเขียวๆนะเห็นเขียวๆน้อยๆนะ นั่นจ้ะพี่น้อง นะร้านไส้ได้ใส่สุดสีเขียวนะ เป็นโกนะจ๊ะพี่น้องเป็นมือโก ขาดอีนี้จะได้ลงเล่นนะจ๊ะพี่น้อง ส่วนโซนทั้งพี่ก็สิเป็นร้านกาแฟร้านพวกขายเครื่องดื่มเนาะจ้ะพี่น้องนี่หลังนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนคนที่ยืนอยู่เสื้อสีขาวที่ถือกาแฟนั่นหันก็เป็นใน ตั้งแต่สมัยอ่าเพิ่นเป็นโค้ชของเอ่อทีมของสาวทาสแต่ว่าหากเป็นอ่าช่วงสาวทาสได้แต่งงานกับอ่าอดีตสามีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพวกเราเป็นในคู่เจ้าบ่าวสาวกันนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อืมมาเบิ่งส้มทั้งปีพี่น้องเด็กน้อยเขาเล่นกัน อืม เด็กน้อยเขาเล่นน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง สาวทาสก็ได้จอดรถโซนพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโซนพุ่น โซนพุ่นสาวทาสจอดพูนปะโค้งไปพุ่นละ เบิ่งเด็กน้อยเล่นรถไอ้เล่นใน เอานี่เด่นกันพี่น้อง อืม
Mamma,
Ja.
jeg har og og spille fotball med.
Nei, trenger ikke bare komme da.
Mamma,
Mm.
jeg bare på den.
Mm. Mm. Passa på.
Mm.
Bye bye สิ bye bye ยัง
Bye bye, du, du,
แล้ว ฮะ
so much.
โอ้ยติดตาม ติดตามโอ้ยปิ๊งโอ้ยทำตาสวยด้วยโอ้ยตาหวานนะจ๊ะพี่น้อง จูจุ๊บยังไงล่ะลูก
Mm.
Love you ยัง
See you.
ลุงป้า
Lumpa.
อาเอา
Au, au.
ติดตาม
Ding dong.
น้อง
Nong.
เดนิสด้วยนะครับผม
Ding dong.
บ๊ายบาย
Bye bye.
บายบายเด้อพี่น้องจบกับภาพนี้เนาะจ้ะพี่น้องสวยๆงามๆเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยังดื้อเลยลูกไส้ก่อนนะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ
Oh.
เดินไปหาลูกสาวพี่น้อง